สำหรับงาน House of Walker คือการจำลองคฤหาสน์สุดล้ำค่าที่เต็มไปด้วยเรื่องราวแห่งความสำเร็จของจอห์นนี่ วอล์กเกอร์ที่ถูกเล่าขานต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ให้เกิดขึ้นใจกลางกรุงเทพมหานคร ณ ลานพาร์คพารากอน ซึ่งงานนี้จะมาสร้างประสบการณ์การเฉลิมฉลองรูปแบบใหม่ครั้งแรกในเมืองไทย แบบ โฟร์ ดี Sensory ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีกับการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ในการรับรู้ รูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัส ที่จะเกิดขึ้นตลอดเดือนธันวาคมนี้ และร่วมสัมผัสกับความบันเทิงเต็มรูปแบบ ทั้งโชว์สุดอลังการ การแสดงที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร ทุกคืนกว่า สามสิบ ชีวิต โดย สาม ค่ำคืนสุด Exclusive ที่จอห์นนี่ วอล์กเกอร์ได้จัดเตรียมเซอร์ไพรส์โชว์สุดพิเศษที่แตกต่างจากคืนอื่นๆ เริ่มจากคืนวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พบกับซูเปอร์โมเดลผู้เป็นแฟชั่นไอคอนตลอดกาลของวงการเดินแบบเมืองไทย อย่างลูกเกดเมทนีกิ่งพยม ซินดี้ ศริยาบิชอป และพิมซอนยา คืนวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม จอห์นนี่ วอล์กเกอร์ Red Label พบกับร็อกสตาร์อันดับต้นๆของเมืองไทย First Slot Machine ที่ได้นำจังหวะดนตรีสุดเร้าใจ เสียงร้องที่ทรงพลัง และแรงบันดาลใจ แห่งความกล้าหาญที่จะเอาชนะความท้าทายต่างๆ มาร่วมกันในโชว์ที่มีชื่อว่า Voice of Fire โชว์ที่จะมาปลุกพลังร้อนแรงในตัว และค่ำคืนส่งท้ายวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม จอห์นนี่ วอล์กเกอร์ Black Label พบกับนักแสดงหน้าใหม่ที่กำลังมาแรงอย่างท็อปจรณโสรัตน์มาเป็นแขกรับเชิญ พร้อมชุดการแสดงที่มีชื่อว่า Smoke Art Performance ซึ่งเป็นการบอกเล่าเรื่องราวความฝันและแรงบันดาลใจในการเป็นนักแสดง โดยถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของ โฟร์ ดี Sensory พร้อมร่วมสัมผัสประสบการณ์ด้วยเอกลักษณ์เหนือระดับของ จอห์นนี่ วอล์กเกอร์ ได้ที่ลานพาร์คพารากอนสยามพารากอน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด